สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาของเรานะคะ คุณครูนุกก็จะพาพวกเรานะคะไปเรียนกันในเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ศาสนาต่างๆ จะมีศาสนพิธี หรือพิธีกรรมทางศาสนาที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถือจะมีศาสนพิธีที่สำคัญดังนี้ พระพุทธศาสนามีศาสนพิธีที่สำคัญได้แก่ ศาสนพิธีที่เป็นพุทธบัญญัติ และศาสนพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา ศาสนพิธีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นพิธีกรรมที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้กระทำขึ้น เช่น พิธีบรรพชา พิธีอุปสมบท พิธีทอดผ้าป่า พิธีทอดผ้ากฐิน ศาสนพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนามีดังนี้ หนึ่ง ศาสนพิธีที่เป็นพิธีกรรมของพระสงฆ์โดยตรง ที่เป็นสังฆกรรมตามพุทธบัญญัติ เช่น การปวารณา การอุปสมบทพระภิกษุ การบรรพชาสามเณร การสวดกรานผ้ากฐิน สอง บุญพิธีเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา เป็นศาสนพิธีที่พระสงฆ์ สามเณร และพุทธศาสนิกชนจะประกอบพิธีกรรมร่วมกัน เช่น วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา วันธรรมสวนะ
ศาสนาอิสลาม ศาสนพิธีสำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ หนึ่ง การละหมาด เป็นการแสดงความเคารพและขอพรจากพระเจ้า ซึ่งปฏิบัติเป็นกิจวัตรวันละห้าเวลา คือ ก่อนฟ้าสาง กลางวัน เย็น พลบค่ำ และกลางคืน สอง การถือศีลอด เป็นการงดเว้นจากการบริโภคอาหาร การดื่ม การเสพ และการปฏิบัติที่ผิดจากหลักคำสอนทางศาสนา เป็นเวลาหนึ่งเดือน โดยจะปฏิบัติช่วงเดือนรอมฎอน สาม การประกอบพิธีฮัจญ์ เป็นการไปประกอบศาสนกิจ ณ เมืองมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย
คริสตศาสนา ศาสนพิธีทางคริสตศาสนาที่สำคัญเรียกว่า พิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญมีเจ็ดศีลคือ หนึ่ง ศีลล้างบาป ศีลล้างบาปเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศีลจุ่ม คือพิธีการรับเข้าคริสตศาสนาทำเมื่อเป็นทารกหรือเมื่อเข้ามานับถือคริสตศาสนา การรับศีลล้างบาปจะทำเพียงครั้งเดียวในชีวิต แม้ว่าจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่น แต่ถ้ากลับมานับถือคริสตศาสนาก็ไม่ต้องรับศีลนี้อีก สอง ศีลอภัยบาป คือพิธีกรรมการสารภาพบาปต่อพระเจ้า โดยบาทหลวงเป็นผู้แทนศาสนจักรประกอบพิธี สาม ศีลกำลัง เป็นการยืนยัน บ่งบอกถึงการบรรลุนิติภาวะ ทางความเชื่อความศรัทธา ยอมรับนับถือศาสนาอย่างสนิทใจ สี่ ศีลมหาสนิท หรือมิสซา เป็นพิธีเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ของคริสตศาสนิกชน เพื่อระลึกถึงพระเยซู ห้า ศีลเจิมคนไข้ เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยหนัก และให้ระลึกถึงพระเจ้าอยู่กับตน และให้พลังบรรเทาอาการเจ็บป่วย หก ศีลสมรส เป็นพิธีแต่งงานที่มีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธีให้ เจ็ด ศีลบวช เป็นพิธีบวช เป็นบาทหลวง ผู้บวชจะต้องได้รับศีลบวช และมีหน้าที่ในการเผยแผ่คำสอน และประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์
ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะมีพิธีกรรมที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง หลักปฏิบัติเกี่ยวกับวรรณะที่เกี่ยวกับการแต่งงาน อาหารการกิน อาชีพ ที่อยู่ เช่น การห้ามแต่งงานนอกวรรณะ คนต่างวรรณะจะปรุงอาหารให้กันรับประทานไม่ได้ จะต้องประกอบอาชีพตามกำหนดของแต่ละวรรณะ สอง พิธีสังสการ เป็นพิธีกรรมประจำบ้าน เช่น พิธีการตั้งครรภ์ การคลอดบุตร ตั้งชื่อบุตร โกนผม แต่งงาน สาม พิธีศาสตร์ คือพิธีที่ลูกหลานจะทำบุญอุทิศให้แก่บิดามารดา หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยการถวายข้าวบิณฑ์ จะทำในเดือนสิบตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ ถึงแรมสิบห้าค่ำ สี่ พิธีบูชาเทวดา พิธีการจะแตกต่างไปตามวรรณะ เช่น ถ้าเป็นวรรณะสูง จะมีพิธีสวดมนต์ภาวนา และสังเวยเทวดาในเทวาลัย
จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ และแน่นอนค่ะท้ายคลิปของเราในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูนุกก็จะมีใบงานให้พวกเราทำนะคะ ซึ่งใบงานนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ให้พวกเราเนี่ยทำลงในกระดาษรายงาน กระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษสมุดนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายส่งในอัลบั้มนะคะ ครั้งที่ สิบเอ็ด ให้คุณครูนุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย